เอากราบสวัสดีทุกท่านครับ ของฝากตลาดพระก็แวะเวียนบรรจบมาเจอกันอีกสักครั้งครับ พระหลักคือสินทรัพย์ พระย่อยๆก็ย่อยใจคนจนเหมือนเดิมนะครับ ก็ ตลาดพระเปิดครับ ก็เลยแวะหาของดีๆมันๆมาฝากกันครับ อยากให้ทุกคนดูได้ครับ ดูเป็นรู้ที่มารู้คุณค่ามากกว่าเน้นกันที่ราคาครับผม องค์นี้ครับ ก็อีกหนึ่งตำนานพระครับ พระทวารวดีครับ พิมพ์พุทธคยาครูบ้านท่าหวีกาญจนบุรีครับ นี่ก็หนึ่งของดีที่นานๆจะพบครับ ก็ประมาณ 5.5 คูณ 9.5 เซนครับ หนาแล้วก็ใหญ่มากครับ พิมพ์พุทธคยานะครับ องค์พระก็ประทับนั่งบน ประทับนั่งปางมารวิชัยครับ บน บัวสองชั้นนะครับ ในซุ้มเรือนแก้วครับ ข้างซุ้มเรือนแก้วจะเป็นเขาเรียกว่าสถูปสังเวชนียสถานครับ มีอยู่แบบสองชั้น สองแถวสามแถวนั่นเองครับ เรียงเหลื่อมซ้อนกันครับ บางองค์ก็มี3ชั้นบางองค์ก็มี2ชั้นครับ แล้วแต่ครับ นี่สภาพ องค์นี้ก็ได้มาสภาพนี้นะครับ ในกรุนะครับ สวยๆก็น่าจะอยู่พิพิธภัณฑ์หมดนะครับ พระชุดนี้นะครับ พิมพ์ที่พบก็จะเป็น พิมพ์ประทับนั่งมารวิชัยก็พบครับ พิมพ์นั่งยกพระหัตถ์สอง ข้างเสมอพระอุระก็นั่งห้อยพระบาทก็พบครับ พบทั้งเนื้อดินและเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงครับ อีกหนึ่งของดีที่เอามาฝากกันครับ ราคาสวยๆ สภาพสมบูรณ์ก็หลักหมื่นกลางนะครับ องค์ไม่สวยก็หลักหมื่นต้นครับ นี่ครับ เป็นสิริมงคลนะครับ เขาว่าใครได้ไว้ก็แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆนั่นเองครับ พระพิมพ์ทวารวดีอายุพันกว่าปีนะครับ อายุเป็นพันปีนะครับ พระชุดนี้ครับ นี่ครับ เอามาให้ชมกันอีกเช่นกันครับ นี่ครับ ดูเนื้อหามวลสารครับ นี่ครับ เก่าได้ลมความเก่าเห็นไหมครับ นี่ครับก็ดูครับ ด้านข้างนะครับ สมบูรณ์ก็พบยากมากอีกเช่นกันครับ มาองค์นี้ก็อีกหนึ่งตำนานพระครับ พระร่วงยืนพิมพ์ห้ามญาติครับ กรุวัดวังเพิ่มครับ ของเมืองขอนแก่นนะครับ นี่ก็ศิลปะลพบุรียุคปลายครับ พบพิมพ์พนมมือและพิมพ์ห้ามญาติครับ พิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ครับ มีหลายเนื้อครับ ต้องมีเนื้อชิน เงินและชินตะกั่วสนิมแดงครับ ก็เพราะว่าเป็นกรุที่พบโดยบังเอิญครับว่าเป็น แถบนั้นก็คือเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนนักธรณีวิทยาครับก็กล่าวไว้ว่าเป็นพื้นที่แห่งนี้ก็เคยมีมนุษย์อาศัยอยู่ก่อนนะครับที่แถบอำเภอสีชมพูขอนแก่นนั่นเองครับก็แถบบ้านทุ่ง ขมิ้นบ้านขมิ้นบ้านอูบ้านบุงแม่นนะครับ ก็เป็น เขาเรียกว่า เป็นภูมิประเทศที่ราบเชิงเขามองไปด้านหน้าก็จะพบเทือกเขานะครับ เวลาน้ำท่วมแต่ก็ท่วมไม่ถึงครับ แถบนี้ก็ มีคนอาศัยอยู่ก่อนแล้วสมัยนู้นก็ ย้ายไปที่สมบูรณ์กว่าครับปล่อยทิ้งร้างไว้ครับต่อมาคนยุคใหม่ก็เข้าไป บุกเบิกทำไร่ทำนาครับก็ขุดพบพระเนื้อสำริดเทวรูปสำริดตลอดจนของเก่ามากมายครับในท้องที่นาแห่งนี้ครับต่างหูหม้อไหกำไลแขนครับของโบราณโบราณจมอยู่ใต้ดินมากมายครับ ก็10 กว่าปีล่วงมาแล้วก็มีประชาชนแถบวังเพิ่มได้ขุดพระกรุนะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงอีกประมาณ120 กว่าองค์ครับประมาณพฤษภา27ครับเนื้อชินก็พบครับ ทำให้นักเลงเขาเรียกนักล่าสมบัติก็ อยากที่จะเผชิญโชคบ้างก็มากันแหละครับ ในปี36 1 กันยา36ครับก็ได้ขุดพบกันอีก 8,000 กว่าองค์ครับแต่ว่าไม่ชำไอ้ที่สมบูรณ์ 8,000 กว่าองค์ครับที่ชำรุดก็ไม่ได้นับนะครับก็อีกมากมายครับ ก็ออกมา ส่งไปขายกันทั่วแล้วครับทั้งแถบ โคราชก็ส่งไปครับ ไป ส่งไปภาคเหนือก็ส่งไปครับแต่ว่า คนที่เห็นก็คิดว่าเป็นของเก๊ครับส่งไปลำปางเชียงใหม่แพร่น่านเชียงรายพะเยาก็ไม่มีใครสนใจครับกลัวเป็นของปลอมครับไม่มีใครกล้าเช่าครับ แต่พอรู้ว่าเป็นกุวังเพิ่มชัดเจนนะครับก็เสาะแสวงหากันนะครับปัจจุบันครับก็หาชมยากไปแล้วนะครับ ราคาเช่าหาก็สวยๆอยู่ที่หลักหมื่นต้นถึงหมื่นกลางไปแล้วนะครับพิมพ์นี้ครับนี่ครับไม่ได้เจอง่ายๆนะครับสมบูรณ์นะครับหายากมากครับ นี่ครับเอามาให้ชมกันอีกเช่นกันครับผม นี่ครับ นี่ถือว่าสมบูรณ์นะครับองค์นี้ครับ วังเพิ่มครับขอนแก่นครับ นี่ครับ องค์นี้ครับองค์นี้ก็อีกหนึ่งตำนานสายเหนียวครับแห่งเมืองนครครับ ที่สร้างโดยจอมขมังเวทเมืองใต้ครับ พระนาคปกนางตราครับอาจารย์ชุมชัยคีรีพิมพ์นำฤกษ์หลังตอกโค้ดครับปี2497ครับหายากมากๆนะครับตอก4โค้ดครับด้านหลังนะครับ ที่แทบจะไม่มีให้เห็นในวงการเท่าไหร่ครับเป็นพิมพ์ที่ ใครมีก็หวงแหนเพราะว่าเป็นพิมพ์นำฤกษ์ครับ เป็นนำพิมพ์นำฤกษ์แล้วก็เป็นพิมพ์นาคปกนางตราครับ ก็จะเป็นพระเนื้อเดียวกับพระยอดขุนพลพระขุนแผนและพระท่าเรือนำฤกษ์นั่นเองครับแล้วก็ที่สร้างในปี2497พิธีเดียวกับนางตราและท่าเรือพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กครับ ที่ รวม 84,000 องค์นะครับก็เรียกว่าชุดกรรมการครับก็รวมอยู่ในชุดนี้ด้วยครับมวลสารมากมายที่ท่านรวบรวมไว้เช่นพระกรุ108กรุนะครับว่านยา108ชนิดครับผงวิเศษเช่นผงนางตาผงสมเด็จพระคังผงบางขุนพรหม ผง สุพรรณผง หลวงพ่อเกศวัด ฟิดหลวง ผง หูยาน ลพบุรีนะครับพระข้ากระดานหูไห นางพญาวัดนางพญา วัดต้นจันทร์พระกุต่างๆพระกุกำแพงเพชร ของกาญจนบุรี พระกุวัดท่ามะปรางพระชินราชพิษณุโลกหลวงพ่อจุก พระจุฬามณีพระรอดพระคงพระเปิมลำพูนนะครับมหาว่านเขาอ้อพระตลุงพระกุศรีวิชัยนะครับหมดผสมในนี้ครับ ทั้งพระ108กรุทั้งวัดยาทั้งผงวิเศษต่างๆครับ ผสมไม่มากมายครับ พิธีพุทธาภิเษกก็มีจัดขึ้นตลอดพรรษาวิหารวัดพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชครับก็ได้ฤกษ์พิมพ์องค์พระวันที่2สิงหา2497ครับเขาเรียกว่านำฤกษ์ครับก็ครบ 84,000 องค์ก็1กันยา2497ครับปลุกเสกก็14กันยา2497ออกพิธีก็12ตุลา2497ครับวันออกพรรษาครับ เกจิปลุกเสกมากมาย108รูปครับเช่นพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับหลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมดหลวงพ่อเมืองวัดท่าพญา หลวงพ่อคงวัดคลองน้อยหลวงพ่อมุ้ยวัดป่าละกำนะครับหลวง พ่อคงวัดบ้านสวนอาจารย์ดิษวัดปากสะพ่อเจ๊กวัด เขาแดงตะวันตกพ่อหมุนเขาแดงตะวันออกนะครับพ่อแดงภูเขาหลักพ่อแสงคลองน้ำเจ็ดนะครับพ่อ แดงวัดเขาบะไดอิฐนะครับพ่อเปี่ยมวัดก่อหลักพ่อเงินวัดดอนยายหอมพ่อเต๋สามงามครับร่วมมาร่วมปลุกเสกมากมายครับคารวาสก็มีอาจารย์ชุมชัยคีรีครับ อาจารย์นำแก้วจันทร์นะครับเพราะท่านขุนพันธรักษ์รัศเดชนะครับก็ปลุกเสกกันแบ่งเป็นช่วงครับ7วันช่วงละ7วันนะครับเช่นปลุกเสกเน้นด้านคงกระพันชาตรี7วันมหาอุด7วันป้องกันสัตว์ร้ายโจรร้าย7วันนะครับโรคภัยไข้เจ็บ7วันเมตตามหายม7วันครับ เนรมิตกำราบศัตรูให้เห็นเราเป็นหลายคนเนี่ยก็7วันนะครับนี่ครับเป็นหนึ่งของดีที่เอามาฝากกันครับราคาเช่าหาก็สวยๆเนี่ยครับพิมพ์นำฤกษ์เนี่ยครับหลักพันแก่ยันหมื่นต้นครับนี่ครับ เป็นฟอร์มก็หมื่นต้นๆครับ อีกหนึ่งของดีที่เอามาฝากกันครับราคาก็ยังจับต้องได้ครับแต่ว่าเป็นพิมพ์หายากมากในสายครับเนื้ออย่างนี้เขาเรียกเนื้อ two-tone นะครับเนื้อ two-tone ครับนี่ครับ2497นำฤกษ์อาจารย์ชุมชัยคีรีครับ สุดยอดสายเหนียวเมืองใต้ครับ นี่ครับ ศิษย์ฆราวาสสายเขาอ้อนะครับ องค์นี้ครับเคยขาฟังในคลิปก่อนๆครับพระกรุวัดเลียบครับพิมพ์ยืนประธานพรเนื้อชินเงินกรุงเทพครับ ก็เป็นพระศิลปะยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ พุทธคุณแคล้วคลาดโชคลาภเมตตาค้าขายเป็นเลิศอีกเช่นกันครับวัดเลียบหรือวัดราชบูรณะครับตั้งอยู่เชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้าครับกรุงเทพครับ ก็เป็นพระกรุยุคต้นรัตนโกสินทร์นะครับแต่กรุปี 2488 นะครับ ช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับครั้งนั้นก็ราชบูรณะก็ถูกภัยสงครามครับ พังพินาศไปเยอะครับแต่ โดยเฉพาะพระอุโบสถครับแต่ในปาฏิหาริย์ครั้งนั้นนะครับพระเทพนิมิตรครับซึ่งเป็นพระประธานในอุโบสถขนาดหน้าตักกว้าง4 ศอกนะครับ ไม่ได้รับความเสียหายเลยครับมีเพียงตรง ฐานทุกทีครับเพเยอขึ้นมาหน่อยเดียวครับแล้วก็พระเอ็นไปด้านหลังหน่อยนะครับก็มีใต้ศาลทุกชีนะครับก็มีพบพระเครื่องจำนวนมากบรรจุอยู่เต็มครับชาวบ้านก็มาเก็บไปมากมายครับวัดก็เก็บได้2 กระสอบครับ ก็ ขนานนามว่าพระวัดเลียบครับนี่ครับหนึ่งของดีที่เอามาฝากกันครับราคาเช่าหาที่ พันต้นๆครับยังไม่แพงมากครับ นี่ครับ เอามาให้ชมกันอีกเช่นกันครับ นี่ครับ ก็มีพิมพ์ปกโพนะครับพบหลายพิมพ์นะครับก็พิมพ์ ปางใส่ญาติพิมพ์ปกโพพิมพ์ยืนประธานพร พิมพ์ท่ากระดานนะครับอันนี้พิมพ์ปกโพครับไม่ได้ใช้ก็จะสภาพอย่างนี้นะครับ ราคาเช่าหาที่หลักพันต้นครับยังไม่แพงมากครับ พันต้นๆนะครับนี่ครับเอามาให้ชมมันอีกเช่นกันครับราคายังไม่แพงเท่าไหร่ครับ หนึ่งของดีที่เอามาฝากกันครับ มาองค์นี้ครับสมเด็จอังกุโรครับหลวงพ่อหีดวัดเชิงคีรีสวีชุมพรรุ่นแรกครับเป็นหนึ่งของดีที่หวงแหนในสายชุมพรของสวีเขาแหละครับมวลสารประกอบด้วยกาฝาก108ชนิดครับรวมถึงกาฝากที่หายากๆเช่นกาฝากไม้ไผ่นะครับหายากมากครับ ว่านมงคลต่างๆที่ท่านสะสมไว้ผงวิเศษต่างๆที่ท่านสะสมไว้ครับมันมาผสมกันบดตากให้แห้งครับแล้วก็ขึ้นองค์พระครับ แล้วท่านก็ผสมมวลสารที่สกัดจาก ดอกตะไคร้นะครับเรียกว่าสีผึ้งที่จากดอกตะไคร้ผสมในนี้ครับมีกลิ่นหอมนะครับนี่ครับเป็นหนึ่งของดีที่สุดยอดเมตตามหานิยมครับหนุนดวงคุ้มกันพยันตรายเสริมบารมีนะครับ หายากในสายนะครับนี่มาให้ชมกันครับ หลวงพ่อหีดเนี่ยท่านก็คือเจ้าของรูปหล่อโบราณปี13ที่สายเหนียวเมืองชุมพรอีก ท่านหนึ่งนะครับที่เหล่ามือปืนยอมสยบนะครับเพราะว่าสุดยอดสายเหนียวสุดยอดประสบการณ์ของท่านนะครับเหรียญรุ่นแรกก็ปี36ครับ นี่ก็สมเด็จรุ่นแรกที่ท่านสร้างครับ นี่ครับ เอามาให้ชมมันอีกเช่นกันครับ ราคาเช่าหาที่หลักพันต้น 1,000 กลางครับ ราคาองค์สวยๆที่หลักพันกลางครับนี่ครับ มี3องค์ครับเอามาให้ชมกันครับผม ของหวงในสายของ ชุมพรอีกเช่นกันครับเอามาให้ชมกันครับ นี่ครับ องค์นี้ครับเคยกล่าวฟังในคลิปก่อนๆครับหลวงพ่อทวดพิมพ์ เตารีดเอวัดคอกหมูครับหรือวัดศรีตารามกรุงเทพครับปี2505ครับพระที่ปลุกเสกพิธีเดียวกับวัดช้างให้ครับ ก็ในปี ที่วัดช้างให้ปลุกเสกกับพระชุดนี้ก็ปลุกเสกร่วมด้วยครับ หลายคนน่าจะสงสัยว่าหลวงปู่ทวดเตารีดวัดคอกหมูมีด้วยหรือครับวัดคอกหมูก็คือวัดที่ ต้องมารู้จักกันก่อนนะครับก็คือเดิมเนี่ย ชื่อวัดคอกหมูครับต่อมาก็ชื่อเป็นทางการว่าวัดสีตารามครับอยู่ถนนดำรงรักครับ ว่าบนถนนจักรพรรดิพงษ์นะครับก็เยื้องวัด สระเกตจะมีสี่แยกย่อยครับเรียกว่าแยกสะพานสาวร้องไห้ครับก่อนถึงสี่แยกหลานหลวงให้เลี้ยวขวาครับ เข้าถนนดำรงรักครับทางไปมหานาคครับตรงไปหน่อยเดียวก็จะซ้ายมือก็จะเจอวัดคอกหมูครับ บริเวณนี้ก็ว่าเมื่อก่อนคนจีนมาเลี้ยงหมูอยู่ครับจนร่ำรวยก็จะถวายที่ดินให้สร้างวัดครับต่อมาก็เรียกว่าวัดสีตารามครับ ในอดีตในย่านนี้ก็จะมีช่างหล่อที่มีชื่อเสียงก็โรงหล่อมีชื่อเสียงคือโรงหล่อของช่างอินครับบางท่านเรียกว่าช่างแสวงนั่นเองครับ ท่านอินผู้นี้นะครับก็คือที่ท่านที่หล่อพระกิ่งหน้าอินเดียกับวัดสุทัศน์นะครับว่าในปี2491ครับก็ได้นำทีมลงใต้ครับไปหล่อ พระกิ่งโภคทรัพย์ไปกับพ่อท่านเส้งวัดแหลมทรายครับ นั้นในปี05นะครับพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับได้สร้างหลวงปู่ทวดหลังเตารีดขึ้นครับปรากฏว่าช่างหล่อทำงานไม่ทันครับก็จึงให้ช่างอินที่ในกรุงเทพนะครับ ช่วยหล่อให้แรงหนึ่งอีกแรงหนึ่งนะครับ พิมพ์ที่ทำการหล่อคือพิมพ์ใหญ่เอครับท่านอินก็หล่อเสร็จองค์สวยๆก็ส่งขึ้นรถไฟไปวัดช้างให้ครับองค์ที่ไม่สวยก็เก็บไว้ครับก็ต่อโคตรหมูนะครับ เพื่อจะถวายให้วัดคอกหมูครับ เมื่อพระอาจารย์ทิมปลุกเสกเสร็จแล้วนะครับพระชุดที่ วัดช้างให้ก็แจกพระเณรที่วัดช้างให้ครับ แล้วก็ส่วนที่ต่อโคตรหมูก็ส่งกลับคืนไปให้ช่างอินครับนำถวายวัดคอกหมูนั่นเองครับนี่ครับก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ ปลุกเสกพิธีเดียวกับวัดช้างให้ครับแล้วก็ราคาก็เบากว่าครับต่อใช้ทดแทนวัดช้างให้ได้อย่างสนิทใจครับส่วนหมูที่ต่อด้านหลังก็มีตั้ง1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวก็แล้วแต่ครับ อันนั้นไม่ใช่ข้อยุติครับแต่เนื้อหาต้องเป็นสีออกเหลืองแล้วก็หมูตัวเล็กนะครับ หมูตัวเล็กอย่างนี้นะครับมันก็สีออกเหลืองนะครับเนื้อจะต้องเหลืองนะครับ วัดช้างให้เนื้อจะแดงครับนี่ก็เอามาให้ชมกันอีกครับ เนื้อเหลืองก็มีต้องรมดำด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูด้านข้างเนื้อจะเหลืองนะครับแล้วก็มี รมดำหน่อยนะครับ นี่ครับ ราคาปัจจุบันก็อยู่ที่หลักหมื่น หลักหมื่นต้นๆถึงหมื่นกลางครับถ้าสวยๆนะครับ เมื่อก่อนราคาไม่ถึงหมื่นครับปัจจุบันนี่ หมื่นต้นถึงหมื่นกลางมาแล้วครับองค์ที่สวยๆครับนี่ครับก็ใช้ทดแทนวัดช่างให้ในราคาหลักแสนได้อย่างสนิทใจครับผม เอามาฝากอีกเช่นกันครับ องค์นี้ครับก็เคยกล่าวฟังในคลิปก่อนๆครับนางพญาหลวงพ่อเฉ่งวัดบางผังครับปี2497ครับนี่ครับเป็นของดีที่เอามาฝากกันครับ ราคาเช่าหายังไม่แพงมากครับ ขนาดก็ประมาณ 2.2 คูณ 2.9 เซนครับสร้างแจกสมัยสงครามครับ ปลุกเสกคณาจารย์ก็หลายท่านในยุคนั้นครับเพราะหลวงพ่อแฉ่งท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมรูปหนึ่งในช่วงสงครามอินโดจีนครับท่านก็เป็นอีกหนึ่ง ในศิษย์ผู้สืบสายพุทธคมจากหลวงพ่อปานวัดคลองด่านหลวงพ่อปานบรมโคและหลวงปู่ไข่วัดเชิงเหลนครับรวมทั้งสังฆราชสมเด็จพระสังฆราชแผ่วัดสุทัศน์ครับ เมื่อมีงานปลุกเสกพระเครื่องพิธีใหญ่ๆท่านก็ได้มักรับกิจนิมนต์อยู่เสมอนั่นเองครับนี่ครับเป็นหนึ่งของดีที่เอามาฝากกันครับ ราคาเช่าหาอยู่ที่หลักพันต้นๆครับถึงสวยๆก็หลักพันกลางครับแต่ทางนี้ก็เนื้ออย่างนี้ก็จะมีหลักพันต้นก็มีเนื้อดำเนื้อแดงครับอันนี้เนื้อแดงครับ นี่ครับเอามาให้ชมอีกเช่นกันครับ2497ครับนี่ครับ ยังไม่แพงมากครับ นี่ปิดตาครับเคยกล่าวฟังในคลิปก่อนๆครับปิดตาหลวงพ่อวงวัดทุ่งประกูดนครปฐมครับเนื้อตะกั่วแก่ดีบุกครับปี2495ครับ ก็ สร้างประมาณ2495หลวงพ่อวงท่านสร้างเพราะว่าก่อนที่ท่านจะมรณภาพเพราะท่านมรณภาพแต่อายุยังน้อยครับ หลวงพ่อวงท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากครับตั้งแต่อายุยังน้อยครับเพราะว่าในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยครับ ตามคำทำนายของหลวงพ่อทาพระเนียงแตกนะครับ ว่าท่านมีชื่อเสียงดังกว่าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมและหลวงพ่อน้อยวัด ธรรมศาลาซะอีกครับ ในพิธีปลุกเสก พระคันธราชปี2476พระร่วงเป็นมยม2484ปี2485 2487พระวัดพระปฐมเจดีย์นะครับ ท่านก็เป็นเกจิหนุ่มเพียงท่านเดียวครับที่ร่วมปลุกเสกในพิธีนั้นครับ เพราะว่าท่าน หลวงพ่อวงเนี่ยว่าท่านยังมี คุณประการอีกอย่างนึงคือ หนังเหนียวฟันไม่เข้าด้วยนะครับนี่ครับเป็นหนึ่งของดีที่เอามาฝากกันครับราคาเช่าหายังที่หลักพันต้นๆครับยังไม่แพงมากครับ นี่ครับ สององค์นะครับสององค์ครับนี่ครับ ยังไม่แพงเท่าไหร่ครับ นี่ครับ สภาพก็ยังคลาสสิกครับยังไม่แพงมากครับเอามาให้ชมกันอีกเช่นกันครับ องค์นี้ครับเคยกล่าวฟังในคลิปก่อนๆครับแต่พิมพ์นี้หายากมากครับพระปิดตาสองหน้าครับหลวงพ่อดำวัดกุดเนื้อตะกั่ว ผสมประหลอดฝังเขี้ยวหมาป่าอาถรรพ์ครับ หลวงพ่อดำวัดกุด ปราจีนบุรีครับเราจัดสร้างราว2402ถึง2430ครับ นี่ครับเจ้าของวลี เสือหลงป่าอย่าดูแคลนหมาเจ้าถิ่นครับนี่ครับยุคแรกๆครับอีกหนึ่งสายเหนียวเมืองปราจีนบุรีครับ ของพระธุดงค์ชาวเขมรที่มาจำพรรษาที่วัดกุดหรือวัดกุดีครับ ก็มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ ท่านก็สำเร็จวิชาโสรสดังเช่นเจ้าคุณท้าววัดหนังครับสามารถเรียกประหลอดได้ครับท่านก็ได้สร้างพระปิดตาที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านมามากมายครับโดยสร้างจากเนื้อตะกั่วผสมประหลอดที่ท่านเรียกเองครับเป็นยุคแรกๆของท่านครับเข้มขลังครับ ราว2402ถึง2430นะครับ นี่ครับผู้ที่ใช้วัตถุมงคลของท่านเนี่ยก็ล้วนแต่ประสบการณ์แคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันครับนี่ยิ่งพิมพ์สองหน้าด้วยแล้วนี่หายากมากครับนี่ครับ พิมพ์สองหน้านี่อยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับไม่แพง ยังจับต้องได้ครับแต่พิมพ์อื่นนี่อยู่ที่หลักพันต้นครับนี่ครับเอามาให้ชมครับผมหายากมากครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์นี่แทบจะไม่พบครับพิมพ์นี้ครับ นี่รูปหล่อครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับวัดดอนยายหอมปี2517ครับนี่ก็หายากๆครับบางท่านเรียกว่า พิมพ์ขี้ตาครับเป็นพระยุคแรกๆที่ท่านจัดสร้างไว้ให้กับวัดวังน้ำขาวนะครับ นี่ครับปี2517ครับ หายากมากครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ราคายังเบาๆจับต้องได้ครับรุ่นอื่นราคาหลักหมื่นหลักแสนไปแล้วครับรุ่นนี้ยังอยู่ที่ราคาหลักพันต้นๆครับยังไม่แพงมากครับ นี่ครับประสบการณ์ดีอยู่แล้วครับ ออกเรียกว่าพิมพ์ขี้ตาหรือว่า พิมพ์วัดวังน้ำขาวครับแล้วแต่จะเรียกครับนี่ครับ พิมพ์เล็กครับเรียกพิมพ์เล็กครับ ก็หายากอีกเช่นกันครับ อันนี้ก็สุดยอดรูปหล่อในตำนานอีกเช่นกันครับรูปหล่อหมอชีวโกมารภัจจ์ครับหลวงพ่อบ่าวเอิงวัดยวนสะพานขาวครับปี2522ครับ หายากมากครับถ้าเป็นรุ่นแรกนะครับก็คือปี2498ครับหลวงบ่าวเอิงท่านปลุกเสกครับแต่ถ้าปี22นี่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกครับนี่ครับ ปัจจุบันนี้ก็หาชมได้ยากอยู่แล้วครับชุดนี้ครับ ก็ใครมีก็ให้อธิษฐานให้ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บครับผู้ที่นำไปใช้ต่างก็ประสบความสำเร็จประสบการณ์กันมากมายครับเพราะหมอชีวกท่านก็เป็นพระ หมอประจำองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ท่านได้รับการยกย่องให้เป็นเลิศทางด้านการแพทย์ครับในยุคสมัยที่ยังไม่เจริญก้าวหน้าท่านก็สามารถรักษาโรคได้หายขาดนั่นเองครับแล้วก็ท่านก็สำเร็จโสดาบันนะครับ นี่ครับเอามาให้ชมอีกเช่นกันครับหาชมยากๆครับราคาที่หลักพันต้นถึงพันกลางครับอย่างนี้ครับ นานๆจะเห็นเช่นกันครับ นี่ครับ รูปหล่อหมอชีวกโกมารภัจจ์ครับผม นี่ครับเอามาให้ชมอีกเช่นกันครับ อันนี้ครับเหรียญครับเหรียญหลวงพ่อนาฏวัด ศรีโลหะกาญจนบุรีปี 2513ครับหรือว่าเหรียญ รุ่น3นะครับ ก็จำนวนการสร้างก็เนื้อทองคำก็52เหรียญครับเนื้อเงิน113เหรียญทองแดงกระไหลทอง 31,000 เหรียญครับนี่ก็หายากมากก็ประสบการณ์แคล้วคลาดเป็นเลิศอีกเช่นกันครับ ในปี 20 ทางวัดก็ได้นำเหรียญรุ่น3ที่เหลือในตอก77ครับแจกในงานฉลองอายุ77ปีของหลวงพ่อนาฏอีกด้วยครับก็เช่นเดียวกับเหรียญรุ่นแรกและรุ่น2ครับ แต่มีความแตกต่างตรงที่หน้าใบหน้าของหลวง รูปหลวงพ่อนาฏมีขนาดเล็กกว่ารุ่น2รุ่นที่ผ่านมานั่นเองครับ ไหล่ขวาก็จะมีลักษณะเอียง มากกว่าครับแขนขวาจะมีเล็กกว่าเหรียญรุ่นแรกและรุ่น2ครับ ตรงคำว่าพระครูโสพลจะมีขนาดใหญ่กว่า2รุ่นก่อนครับ แล้วก็ด้านหลังเหรียญวงแขนด้านซ้ายจะมีเส้นขนแมว4เส้นนะครับตรงนี้ครับด้านในนะครับ นี่ครับ ก็จะแต่ราคาก็ยังไม่แพงมากครับถ้าเป็นพิมพ์รุ่น3เนี่ยยังอยู่ที่หลักพันต้นๆถึงหลักพันกลางครับ เอามาให้ชมกันอีกเช่นกันครับหาชมยากๆนะเหรียญหลวงพ่อนาฏวัดศรีโลหะครับ นี่ครับสภาพแต่แค่นี้นะครับ ไม่สวยแต่ก็คือคลาสสิกครับ นี่ครับ หนึ่งของดีที่เอามาฝากกันครับ นี่ครับ เป็น อีกหนึ่งเหรียญที่เป็นเขาเรียกว่าเหรียญ มหาโชคมหาลาภครับเหรียญยี่คอหงครับรุ่นบวงซือเฮงครับเนื้อทองแดงกระไหลทองครับโคดราหูครับ อีกหนึ่ง วัตถุมงคลที่ท่านขุนพันธรักษ์รัตเดชเป็นเจ้าพิธีปลุกเสกไว้ในปี 2541 ครับนี่ครับก็สภาพก็ สวยๆนะครับยังแทบจะไม่ได้ใช้ครับเหรียญนี้ครับ สุดยอดประสบการณ์ครับเหรียญเจ้าหลวงปู่เจ้ายี่กอหงหรืออากงของนักเสี่ยงโชคนะครับ ก็เป็นรุ่นบวงซือเฮงครับเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วครับหมายความว่าเฮงหมื่นครั้งนั่นเองครับ เฮงตลอดไปครับนี่ก็จัดสร้างปี 2541 โดยมือปราบจอมขมังเวทอย่างท่านขุนพันธรักษ์รัตเดชครับ ท่านขุนพันธรักษ์รัตเดชเนี่ยเป็นเจ้าพิธีปลุกเสกในปี 2541 ครับสร้างครั้งนั้นก็ท่านเล็กสุพรรณผู้เป็นศิษย์คนสนิทของท่านก็ดำเนินการจัดสร้างก็ได้ขออนุญาตท่านขุนพันธ์ทำพิธีเทวาภิเษกที่บ้านของท่านขุนพันธ์ครับ จัดขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืนครบถ้วนตามฤกษ์แห่งสุริยันจันทรานะครับ จากนั้นก็ได้นำวัตถุมงคลชุดนี้ เข้าพิธีครั้งที่ศาลหลักเมืองประจวบคีรีขันธ์ในปี 44 อีกครั้งครับ เมื่อพิธีเสร็จแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็ส่งไปที่มาเลเซียครับแจกจ่ายแก่ผู้เคารพศรัทธาองค์จตุคามครับจุดนี้ครับ บางเหลือที่เหลือบางส่วนก็เก็บที่ในไทยครับจึงมีพบเห็นน้อยนะครับ คนก็ไม่ค่อยรู้จักครับกระทั่งงานพระราชทานเพลิงศพของท่านขุนพันธ์นะครับก็มีการเอามาแจกกันอีกครับก็เลยแพร่หลายกันครับ <coughs> ด้านหลังก็จะมีภาษาจีนนะครับ นี่ครับว่าอ่านว่าบวงซือเฮงนะครับหรือว่าเฮงหมื่นเรื่องเฮงหมื่นครั้งนะครับภาษาไทยก็คือกอขอครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่นักพนันนักเสี่ยงโชคทั้งชาวไทยชาวจีนฮ่องกงมาเลเซียสิงคโปร์นะครับต่างก็นิยมชื่นชอบกันนะครับ มาหาแสวงหากันมาครับเพราะว่าประสบการณ์เด่นทางการพนันเสี่ยงโชคนะครับ หาชมได้ยากอีกแล้วนะครับนี่ก็เอามาให้ชมกันครับผม สภาพสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ อากงของนักเสี่ยงโชคครับ กระไหลทองนะครับ ทองแดงกระไหลทองครับนี่ครับ หาชมยากมากๆนะครับสวยๆนะครับ นี่ครับ ก็ ราคากันอยู่ยังอยู่ที่ หลักพัน สวยๆนะครับหลักพันต้นๆถึงพัน กลางนะครับและแต่เนื้อมีหลายเนื้อนะครับอันนี้ก็คือเนื้อทองแดงกับไหลทองครับเนื้อทองแดงกับไหลทองที่หลักพันต้นๆครับยังไม่แพงมากครับ ก็ชอบมองไหนก็ทักได้ถามได้นะครับโทรมาถามก็ได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ081ครับ4070684ครับนก-ชุมพรครับ ขอบคุณที่ ติดตามครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่ชี้แนะขอบคุณที่แนะนำกันมาครับผม ขอบคุณที่ร่วมกันสร้างสิ่งดีๆกับสังคมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องของฝากตลาดพระด้วยนะครับผม และพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ